สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับการเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ เรามีการทำความรู้จักกับฟังก์ชันก็คือการที่เราสามารถที่จะใช้คำสั่งฟังก์ชันของตัว JavaScript นะครับในการที่จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานเอง โดยที่การสร้างฟังก์ชันนี้ก็เปรียบเสมือนกับการแบ่งระบบงานย่อยๆ ตามฟังก์ชันการทำงาน เช่นโปรแกรมของเราอาจจะมีการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบเลขนะครับ เราก็อาจจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับการบวกเลข ฟังก์ชันเกี่ยวกับการลบ ฟังก์ชันเกี่ยวกับการคูณ ฟังก์ชันเกี่ยวกับการหารนะครับ เป็นต้น ซึ่งเราสามารถที่จะใช้คำสั่งฟังก์ชันนะครับในชื่อฟังก์ชันตามความต้องการนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะระบุขอบเขตของฟังก์ชันได้นะครับ จากในส่วนของเครื่องหมาย bracket หรือว่าปีกกานี้ แล้วก็ใส่ statement ลงไปภายในฟังก์ชัน ซึ่งในตัวอย่างนี้ครับผมก็มีฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า hello นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ชื่อว่า test นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะมีขอบเขตของการเริ่มต้นนะครับของฟังก์ชันที่ชื่อว่า hello แล้วก็จุดสิ้นสุดของฟังก์ชัน hello นะครับ แล้วก็มาที่บรรทัดที่ ห้า ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า test นะครับ แล้วก็มีส่วนที่บอกจุดเริ่มต้นของ test และจุดสิ้นสุดของ test นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่งพื้นฐานง่ายๆในการที่จะ print log ออกไปที่คอนโซลนะครับคราวนี้ครับเมื่อเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว วิธีการเรียกใช้งานฟังก์ชันของตัวภาษา JavaScript นะครับ ก็จะคล้ายๆกับภาษาคอมพิวเตอร์ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น พี เอช พี เองหรือว่า Java เองนะครับ ก็คือจะเรียกชื่อของฟังก์ชันได้เลย แล้วก็ตามด้วยนะครับ วงเล็บเปิดปิดคู่กันนี้นะครับ ก็จะเป็นการกำหนดการเรียกชื่อของฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ เรียกหนึ่งครั้งฟังก์ชันก็จะทำงานหนึ่งครั้งนะครับแต่ทีนี้บรรทัดที่ เก้าทำการเรียกฟังก์ชัน hello นะครับ ก็เรียกชื่อของฟังก์ชัน hello นะครับ แล้วก็จะส่งพารามิเตอร์เข้าไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับการส่งพารามิเตอร์เข้าไปเพื่อที่ให้ฟังก์ชันทำการประมวลผลยกตัวอย่างเช่น เราสามารถที่จะส่งค่าของตัวเลขเพื่อที่เข้าไปทำการบวก เราก็ใช้คำสั่ง return ในการคืนค่าออกมา ซึ่งเพียงเราเรียกชื่อของฟังก์ชันครับ เราก็สามารถที่จะสั่งให้ฟังก์ชันนั้นทำงานได้นั่นเองยกตัวอย่างเช่นบรรทัดที่ สิบ สิบเอ็ด ผมเรียกฟังก์ชัน test สอง ครั้ง ก็จะทำการ print คำว่า test ออกมา สอง ครั้ง พอมาเจอการเรียกในบรรทัดที่ สิบสอง ก็จะไปเรียกฟังก์ชันที่ชื่อ hello แล้วก็ทำการส่งนะครับค่าของ test นะครับที่เป็น string นี้ออกมาก็จะพิมพ์คำว่า hi บวก test นะครับ พอมาถึงบรรทัดที่ สิบสาม สิบสี่ ก็จะเข้าไปเรียกนะครับฟังก์ชัน test นะครับทำงานก็คือ print คำว่า test ออกมา แล้วก็มาเจอการเรียกฟังก์ชันอีกก็จะเข้าไปเรียกฟังก์ชันในลักษณะนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะเรียกฟังก์ชันได้จากจุดไหนทำการนะครับเรียกในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ หรืออาจจะเรียกในลักษณะที่ นะครับทำในลักษณะนี้นะครับ โปรแกรมก็จะรันนะครับจากบนลงล่างลงมานะครับ ยกเว้นจะมีการที่ต้องรอฟังก์ชันบางตัวทำงานนะครับ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็คือพื้นฐานของการเรียกใช้งานฟังก์ชันใน JavaScript ครับ ขอบคุณครับ